สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมกับช่องขายพระหาค่าเทอมนะครับ อ่าพอดีวันนี้วันหยุดนะครับผมก็ได้มีเวลาว่างมานั่งไลฟ์นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับพระเครื่องหลวงปู่ศิลาเหมือนเดิมนะครับผม รายการแรกวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญเลื่อนนะครับเหรียญเลื่อนหันข้างนะฮะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนื้อทองแดงนะ ผมเปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆรายการแรกวันนี้นะครับ อ่าเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเหรียญหันข้างนะครับผม อ่า จะสร้างปีอ่าหกสี่นะครับรายการนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม อ่านี่นะครับผิวก็จะประมาณนี้เลย วิงวิงเลยครับผิวไฟไฟนิดนึงนะคะ ก็จะออกแบบผิวไฟนะครับผม สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่อยากได้แบบว่าเนื้ออื่นนะฮะสนใจเนื้ออื่นนะครับ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งรูปเพิ่มเติมให้นะฮะ จะมีเนื้อชนวนนะครับแล้วก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญหันข้างนะครับรายการแรกนะครับผม ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของผมวันนี้นะฮะ นี่ อันนี้ number นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์นะครับผมนี่ประมาณนี้เลย ก็เปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปรายการถัดไปกันเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังรับชมคลิปของผมอยู่นะครับ ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมเนาะ จะขอบคุณมากเลยนะครับผมถ้ากดแชร์ให้ผมด้วยเนาะ ก็รายการที่สองเลยนะครับจะเป็นอ่า รุ่นบารมีสิริจันโทนะครับ อ่าสำหรับรายการที่ผมนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมวันนี้ก็จะเป็น อ่าเนื้อนวะหน้ากากทองนะครับ อ่า ตัวหน้ากากนี่จะเป็นทองฝาบาทนะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับพี่ๆผมเปิดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะรุ่นบารมีสิริจันโทนะฮะ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่เหมือนกันนะครับผมปีหกสี่นะ โอเคนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหน้ากากทองนะครับพี่ๆสวยๆเลยครับคมๆเลยนะฮะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้น้องทีมงานแอดมินนะครับส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ทางไลน์นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเลยครับเนื้อนวะนะฮะ นี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ด้านหลังนะ มีต่อโค้ดนะครับ number นะครับห้าเก้าศูนย์นะ อ่าโอเคนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่าผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองก็มีนะฮะแต่ที่ผมนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อนวะหน้ากากทองนะครับผม อ่ารุ่นบารมีสิริจันโทนะฮะจัดสร้างปีหกสี่นะครับผมอ่าถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับรายการถัดไปนะฮะจะเป็นรุ่นอ่าเสมานะครับรุ่นสมปรารถนานะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมอ่ารายการนี้นะครับ เป็นเหรียญเสมานะฮะรุ่นสมปรารถนานะครับอ่า จัดสร้างปีหกสี่เหมือนกันนะครับรายการนี้นะฮะ ด้านหลังจะประมาณนี้เลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ สักครู่นะคะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับรายการนี้นะครับพี่ๆ เป็นเหรียญเสมานะครับรุ่นสมปรารถนานะ จัดสร้างปีหกสี่นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลย สวยๆเลยครับ ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้นะ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่นะฮะรุ่นสมปรารถนานะครับผม จะสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับผม อ่าปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลานะครับผม อ่าทุกรายการเลยนะครับผมวันนี้นะฮะเป็นพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาหมดทุกองค์เลยนะครับ อ่าผมก็เปิดอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะฮะ แล้วก็รายการถัดไปนะครับก็จะเป็น สมปรารถนาเหมือนกันครับผมเป็นเหรียญเสมาครับแต่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะฮะ อ่า ร้านอื่นขายปล่อยเช่ายังไงผมไม่รู้นะครับ แต่ที่ผมนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ชั่วโมงวันนี้นะฮะ วันนี้นะฮะ พี่ๆท่านไหนอยากได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ใครไหวใครได้นะครับ เป็นพระแท้ออกจากวัดทุกองค์นะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ <coughs> ประทานอภัยด้วยครับ พอดีฝุ่นมันเยอะนิดนึงครับ ต้องขออภัยด้วย นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับพี่ๆ เป็นเหรียญเสมานะครับผม นี่ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย รายการถัดไปนะครับผมจะเป็นอ่า พันพันล้านนะครับ <coughs> นี่นะฮะ เป็นรุ่นพันพันล้านนะครับ เนื้ออัลปาก้าลงยาแดงนะฮะ หายากมากๆเลยนะครับผม สักครู่หนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นพันพันล้านนะครับ เนื้ออัลปาก้านะฮะ ลงยาสีแดงนะครับผม จัดสร้างปีหกหกนะครับ รายการนี้นะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงสะดุดเมื่อกี้นะครับ ชัดๆเลยนะครับ พี่ๆ ก็จะประมาณนี้เลย สวยๆเลยครับ ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รายการนี้นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวยๆเลยครับ สีสดๆเลยครับพี่ๆ เป็นไงครับ ดูเอาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับ พันพันล้านนะฮะ นี่นะครับ นัมเบอร์สามศูนย์สี่นะครับ สามศูนย์ห้านะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปรายการถัดไปเลยเนาะ รายการถัดไปก็จะเป็น อ่า เป็นพันพันล้านเหมือนกันครับผม แต่ว่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ แบบไม่ลงยานะครับพี่ๆ เป็นธรรมดานะ ประทานอภัยด้วยฮะนี่ จะเป็นแบบไม่ลงยานะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ ผิวก็จะแบบว่าออกเนื้อเงินนะฮะนี่ สวยๆเลยครับเงาๆเลย เป็นพระแท้ออกจากวัดทุกองค์นะครับของผมนะ ของหลวงปู่ศิลานะครับผมปลุกเสกทุกองค์เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ สำหรับรายการนี้ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ มีนัมเบอร์นะฮะแปดหกสองนะฮะ โอเคนะครับนี่รุ่นพันพันล้านนะครับ โอเค ไปรายการถัดไปเลยนะฮะก็รายการนี้ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับรุ่นพันพันล้านนะฮะจัดสร้างปีหกหกนะครับผม อ่า รายการถัดไปเลยนะครับจะเป็นดวงดีนะฮะอ่า เป็นเหรียญดวงดีนะครับรุ่นนี้นี่มาแรงมากๆเลยนะครับผม อ่ามีพี่พี เอฟ ซี หลายท่านนะครับติดต่อทักเข้ามาถามเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นดวงดีนะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าลงยาเหรียญดวงดีนะครับเนื้อเงินนะฮะลงยาน้ำเงินนะครับผม อ่า จัดสร้างปีหกเจ็ดนะครับมาโอเค สำหรับรายการนี้นะครับผมก็เปิดอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นเนื้อเงินนะฮะ นี่สวยๆเลยครับ เป็นไงครับพี่ๆนี่ สีลงยานี่แบบสดๆเลยครับ สวยงามมากนะฮะ รุ่นดวงดีนะครับนี่โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ ด้านหน้านี่จะเป็นหน้าหลวงปู่นะครับหันข้างนะ ตรงองค์หลวงปู่นี่จะไม่ลงยานะครับพี่ๆเป็นเนื้อเงินปกตินะครับ บางรุ่นนี่จะเป็นลงยาแบบจีวรนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับเป็นพญานาค นัมเบอร์นะครับแปดแปดศูนย์นะ โอเค ก็เปิดอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับรายการนี้นะฮะ รุ่นดวงดีนะครับผม เนื้อเงินนะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับ จัดสร้างปีหกเจ็ดนะฮะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ผมนี่เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนยังสับสนอยู่นะฮะ อาจจะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้านะครับแอดได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยครับหรือโทรมาก็ได้นะครับถ้าติดต่อเอ้ยถ้าสะดวกโทรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นเหรียญกฐินนะครับ รุ่นแรกนะอ่า แต่ว่าจะเป็นเนื้อปากก้านะครับ รายการนี้โอเค นี่นะครับอ่าสำหรับคลิปที่แล้วนะฮะผมเหลือลงยาอยู่องค์เดียวนะครับ ก็มีลูกค้าปิดไปแล้วนะฮะ สำหรับตอนนี้นะฮะก็จะมีแต่อ่าเป็นเนื้ออัลปาก้าปกตินะครับ ไม่มีลงยาเหลืออยู่แล้วนะฮะพอดีของหายากมากๆเลยนะครับ ผมช่วงนี้นะ <coughs> ก็เหรียญนี้ รุ่นนี้นะครับ ก็จัดสร้างปีหกห้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นกฐินนะฮะรุ่นแรกนะ นี่นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ ผมสิริจันโทนะ สำหรับรายการนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ สามหกเก้านะครับ นัมเบอร์นะ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับพี่ๆถ้ามือสั่นนิดนึงนี่ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่อาจจะไม่นิดนะฮะอาจจะสั่นเยอะเลยนะครับผมต้อง ไปปรับจูนนิดนึงนะครับพอดีไม่ได้ไลฟ์นานนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย โอเคถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ ห้า ห้า เก้า เจ็ด ห้า นะครับ โทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะฮะ มีทีมงานรอตอบรอรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า สำหรับรายการนี้นะฮะจะเป็นปิดตานะครับปิดตาพระผงนะฮะปิดตาปลดหนี้นะครับจัดสร้างปีหกสามนะ อ่าจะเป็นแปะทองนะครับเป็นเนื้อคล้ายช็อกโกแลตนะฮะ นี่จะเป็นแปะทองด้านหน้านะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เนื้อคล้ายๆช็อกโกแลตนะครับ ปิดตาปลดหนี้นะเป็นเนื้อธรรมดาก็มีนะครับผม ที่เป็นสีขาวก็มีนะฮะ สำหรับรายการนี้นะครับผมเปิดอยู่องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถ้าไม่ใช่แปะทองนะครับธรรมดานะฮะจะจะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมอ่า โอเคนะครับ ประทานอภัยด้วยนะครับถ้าเมื่อกี้ลิ้นลวนลิ้นลวนๆไปนิดนึงนะครับผม รายการนี้นะฮะจะเป็นสาริกาลิ้นทองนะครับผมอ่าพอดีรายการนี้ก็ยังอยู่ในซีลเลยนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอดีเมื่อกี้ผมอาจจะรวนๆไปบ้างนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมฝากติดตามรับชมคลิปของผมกันก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับมาไลฟ์สดมาไลฟ์ให้พี่ๆได้รับชมกันแน่นอนครับผม อ่า สำหรับรายการนี้นะฮะจะเป็นอ่าสาริกาลิ้นทองนะครับอ่า จะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ จัดสร้างปีหกห้านะครับ นี่ มี number ชัดเจนนะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะนี่ด้านล่างนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะฮะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆนี่ number หนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะ จัดสร้างปีหกห้านะครับรายการนี้นะ ผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยครับคลิปคลิปเลย ใหม่ๆเลยครับเพิ่งแกะจากซิลเมื่อกี้เลยนะฮะ นี่มีโค้ดชัดเจนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ สาริกาลิ้นทองนะฮะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไปถัดไปกันเลยนะครับจะเป็นอ่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นเหรียญพัดยศนะฮะ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับชุบ นิกเกิลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าชุบนิกเกิลหรือเปล่านะฮะแต่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับหน้ากากทองนะ สวยๆครับพี่ๆองค์นี้นี่แนะนำเลยครับ แบบว่าจัดจ้านเลยนะฮะผมขอบอกไว้ก่อนเลยนี่สวยๆเลยครับ ขาวจั๊วมาเลย หน้ากากทองนะฮะ นี่สำหรับรายการนี้ผมก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านี่สวยๆเลยครับ เพิ่งแกะจากซิลเลยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่า ใครไวใครได้นะครับพี่ๆท่านไหนนะฮะอยากได้ไปบูชานะฮะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับเป็นหน้ากากทองนะฮะ ตรงองค์หลวงปู่นะครับแล้วนี่นะครับเป็นเหรียญพัดยศนะฮะรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลย ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ชมด้านหลังกันนะครับนี่ จะมี number นะครับชัดเจนนะฮะนี่สี่หนึ่งสามนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะฮะนี่ มี number นะฮะสี่หนึ่งสามนะครับ สวยๆเลยครับรายการนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ เป็นเนื้ออื่นก็มีนะครับสำหรับรายการนี้นะครับสำหรับรุ่นพัดยศนะจะมีอันปาก้าลงยาก็มีนะครับเป็นนวะหน้ากากทองก็มีนะฮะหรือจะเป็นเนื้อธรรมดาก็มีนะครับผม อ่าสำหรับรายการถัดไปนะครับจะเป็นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับนวะนะฮะ เนื้อนวะหน้ากากทองนะฮะนี่เดี๋ยวผม ลงกล้องให้ดูนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ รายการนี้นี่มาแรงมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะนี่ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลย ชัดเจนนะครับนี่ของหลวงปู่ศิลานะครับ เป็นเหรียญยืนนะครับพี่ๆรายการนี้นะฮะหน้ากากทองนะครับเนื้อนวะนะ สวยๆเลยนะครับ เป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับผม นี่วิ่งวิ่งเลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่มีนัมเบอร์นะฮะ สามเก้าแปดนะครับ โอเคมีโค้ดนะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับชัดเจนโอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับนี่ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะ <coughs> ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ประทานโทษด้วยนะครับถ้ากล้องสั่นนะฮะ รายการถัดไปเลยนะครับจะเป็นอ่าปิดตาพังพการนะครับผมของหลวงปู่ศิลานะครับจัดสร้างปีหกห้านะครับปลายปีนะครับหกห้าปลายปีนะฮะต้นปีหกหกนะครับผมอ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะครับรายการนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะอันนี้ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ number นะครับเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ สำหรับรายการนี้ผมก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นพระแท้ออกจากวัดทุกองค์นะฮะ ของผมนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ รายการถัดไปนะครับจะเป็นรุ่นเมตตานะครับผม อ่าเป็นอ่าเนื้อฝาบาทนะครับ จัดสร้างปีหกสี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะ นี่นะครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับผม เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะฮะ นี่นะฮะ มีโค้ดนะครับ อันนี้ number นะครับผม แปดห้าเก้านะครับนี่รุ่นเมตตานะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย สวยๆเลยครับผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้นะ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานนะครับหาวนะฮะเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้นะฮะ ไปรายการถัดไปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นโชคเหนือเมฆนะครับอ่า สำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมได้ เอาเนื้อทองแดงมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมเพิ่งไปหาดูนะฮะมันเหลือ ไอ้นี่นะฮะเนื้อนวะนะครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นโชคเหนือเมฆนะฮะนี่ เนื้อนวะโลหะนะครับผมรายการนี้นะฮะ ขอให้โชคดีนะครับนี่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ แล้วก็เป็นองค์หลวงปู่นะครับพันข้างนะ พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่เขียนไว้ด้านล่าง ด้านหลังก็จะเป็นยี่กอฮงเหมือนเดิมนะครับโอเค ผมก็จะอธิบายรายละเอียดประมาณนี้ฮะ มี number นะครับชัดเจนนะฮะนี่ สองหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็เป็นโค้ดจีนนะครับโอเค ประมาณนี้เลยก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับรายการนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ไปแบบไวๆนะครับเพื่อไม่เป็นการให้คลิปมันยืดเยื้อไปยาวไปนะฮะ รายการนี้ก็จะเป็นนารายณ์จักรนะครับเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะ อ่าเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผม จัดสร้างปีอ่า หก หกเจ็ดนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะนารายณ์จักรนะ นี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่นะฮะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เป็นหน้าหลวงปู่นะครับเป็นองค์หลวงปู่นั่งนะฮะ แล้วก็เป็นภาษาจีนด้านล่างนะครับนี่ ประมาณนี้เลยด้านหน้า จะเป็นรุ่นนารายณ์จักรนะครับรายการสุดท้ายวันนี้นะฮะเนื้อนวะโลหะนะครับ จัดสร้างปีหกเจ็ดนะครับ นี่ มี number ชัดเจนนะครับ เลขหนึ่งร้อยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ พระเครื่องของหลวงปู่ศิลาที่ผมนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ ถ้าผมมีวันหยุดหรือเวลาว่างนะครับ ผมจะมานั่งไลฟ์แล้วก็ลงคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับพระเครื่องนะครับ หลวงพ่อหลวงปู่สายอื่นนะครับ ที่เป็นเกจิดังๆนะฮะ แต่ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะไปศึกษานะครับ แล้วก็ นำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ